มาดูขั้นตอนการทาแล้วนำไอ้ขี้ซีและน้ำมันยางที่เราผสมนะทุกท่าน เราก็มาทานะ ทาคุที่เราเตรียมไว้นะครับผม อันนี้เป็นคุพ่อใหญ่เราสานไว้ให้นะทุกท่านก็ มันมีอยู่สองหาบเนาะนะครับผมเราจะแบ่งนะครับผมแบ่งคนละคู่นะ เดี๋ยวเราก็จะทาเบิดเลยป่ะของเฮานำเนาะ ที่จริงต้องเอานั้นมาลองเอาถุงพลาสติกนะครับผมโอ้ลืมมันไม่เห็น <laughs> ใกล้เกินไปนะครับผมการเราก็จะเอามาทานะ ทาคู่ขี้สีทาทั้งด้านนอกและด้านในนะทุกท่าน เราก็สามารถนำไปตักน้ำได้นะครับทีนี้ดากมันได้คือพอทาทางหลุม
เอามันทาจ้ะ
ทุกท่านเอามือทาต้วยต้วยต้วยให้มันเสมอเสมออย่าให้มันเป็นกระตูดอะไรข้างในนะเอามือเกี่ยเนี่ย
เอามันก็อยู่ที่เก่า
นะครับผม
มันก็อยู่
เราก็ทานะครับทาทาทาปั้นๆนะครับ มันจะเปลืองอยู่นะครับทุกท่านเพราะว่าเราต้องทาพอกให้หนาหน่อยนะครับผมคือถ้าไม่หนานี่ก็คือมันก็จะทำให้ไอ้อะไรนะเวลาเราใส่น้ำใส่อะไรมันจะรั่วออกมา แล้วเราก็ตากแดดไว้นะครับท่าน2 วันนะทุกท่านมันก็จะแห้งนะครับผมแต่ช่วงนี้มันครึ้มหน่อยนะจะใช้เวลานานนิดนึงแล้วก็เตรียมพร้อมไว้นะครับผมมันสิออกอยู่บ่น้ำอันนั้นจับมันนะที่มันติดติดเอาน้ำมันมาถูออกบ่เป็นหยังเอาน้ำมันยางมาถูออกก็ได้ขี้ซี่ถึงน้ำมันยางมันก็อ่อน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะทุกท่านที่เรา